กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม พอเที่ยงคิดว่า ปู่ไพจะให้ลุงต้อมลงตั้งแต่อยู่ที่ป่าสวนยางบ่แม่นครับตรงป่าสวนยางจะเป็นแค่พิธีกรรมในการ ไหว้ คือบอกง่ายๆก็คือถวายขันคู่นะครับท่านผู้ชม ปู่ไพเป็นกรับขันคู่แล้วก็สามารถเฮ็ดให้ลุงต้อม ลงสื่อสารว่าลง ได้คือจังคนอื่นที่เขาเจ้ามีร่างมีหยังจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าที่ลงอยู่ที่ ป่าสวนยางนี่พอเที่ยงก็บ่ฮู้ว่าเป็นปู่ย่าตายายหรือว่าเป็นปู่เจกตรงนี้พอเที่ยงก็บ่ได้มั่นใจแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ปู่ไพก็จะให้ลุงต้อมไปลงอยู่ที่หน้าศาลอากงสองเก่าหรือว่าปู่เจกอีกข้างหนึงเพื่อว่าจะเบิ่งตัวเลขว่ามันจะตรงกันบ่หรือมันจะเป็นคนละโตเฮาก็รอไปถาเบิ่งถาชมมาพร้อมกันครับอยู่ทั้งศาลอากงสองเก่าหรือว่าศาลปู่เจกเนาะครับเนาะไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยว เฮาย้ายไปลงที่ศาลอากงสองเก่าเพื่อจะไปเบิ่งลุงต้อมลงอยู่ทางพุ่นว่าจะลงได้บ่หรือว่าได้แล้วจะได้ตัวเลขหรือบ่ครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันอยู่ทางศาลอากงสองเก่าครับผม
อืมถาม
บอกปูปูปู
นิมนต์ค่ะปูนิมนต์ค่ะปูเจ้าค่ะเออนิมนต์ค่ะ
บอกลูกบอกหลานเนี่ย
ขอรหัสเปิดเปิดทรัพย์นะคะขอรหัสเปิดทรัพย์เอาทองคำนะคะ ขอรหัสหน่อยค่ะสามตัวตรงๆค่ะปูค่ะ
บอกลูกบอกหลาน
นิมนต์ค่ะ
มนต์ลงเจ้าค่ะ
มนมนมน
มีแต่คงจงจงทั้งนั้น
ค่ะมีแต่คนจนๆค่ะปูค่ะมีแต่คนจนๆลูกหลานมาขอบุญบารมีปู
หูว่าปู
ขอขอรหัสเปิดสมบัติปูหน่อยค่ะสงสารลูกหลานหน่อยค่ะ
เอาเอาเอา
โผดลูกโผดหลานมาเลย
เพื่อเพิ่นอยากเขียน ปูเอาหยังปูปูปูเอา
เอาหยังบอกลูกบอกหลานมา
เพื่อเพิ่นอยากเขียน
ปากกาเอาเอาหนาเอากุญแจกุญแจกุญแจเปิดกุญแจกุญแจ
ปูขาขอรหัสเปิดหน่อยค่ะรหัสสามตัวค่ะ
สาม
เปิดแล้วปูเปิด
ขอรหัสเปิดสมบัติหน่อยค่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดมาเปิดมา
เปิด
เปิดสาธุสาธุเปิดแล้ว
ออกมาไขปากออกมา
รหัสสามตัวหน่อยค่ะ
พวกเรือต้องเอาเงินล้าง
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุสาธุปู่สาธุนิมนต์ค่ะ
พวกเรือไม่พอใจดอก
จ้า ไปสั่งว่าสั่งว่าสั่งถนนเขาวัดนี่เพิ่นแล้วค่ะปู
เปิดปาก
อันดับหนึ่ง
ค่ะ
บุญมาอันดับหนึ่ง
บุญ
บุญค่ะ
บุญมาอันดับหนึ่งปูปูปูลูกหลานนะ
ค่ะ ขอรหัสหน่อยค่ะสามตัวค่ะสามตัวค่ะ
บอกลูกบอกหลาน
ไขเลยปูไข
เลยไขเลยไขเลยไขเลยแล้วเปิดปากออกมาบอกลูกบอกหลานออกมา
เปิดเลยค่ะเปิดนะเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาบอกมาถามปูปู
ถาม
ไปเอารหัสสามตัวปู่ค่ะนิมนต์นิมนต์ค่ะ
ล้าง
เด็กล้านก็ได้
เจ็ดล้าน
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 โอ้
พวกแกเอา ไม่พอใช้พวกแกพวกแกใช้เก่ง
เออบ่พอใช้ดอกปูต้อง
ไม่พอหรอกค่ะเจ็ดล้านไม่พอค่ะ
ขอมา
ขอขอขอสามตัว
สามตัวแล้วค่ะสามตัวค่ะ
เจ็ดล้างแกต้องเจ็ดล้าง อย่าก็แกเจ็ดล้างเจ็ดล้าง
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
หนึ่งล้างไปกอง
สา
หนึ่งล้างหนึ่งล้างอย่าพูดอย่าพูดขอไว้อย่าพูดขอไว้
อย่าพูดขอสามตัวขอ
ห้าล้างแกห้าล้าง
หนูหนูเท่าไหร่คะหนูหนูน้อยเท่าไหร่คะ ปู่คะ
เอาบอกมาปูปู
อย่าก็
มาอย่าพูด
เจ็ดล้าง
แต่ก็เจ็ดล้าน
หนึ่งล้าง
หนูหนูกี่ล้านคะ
สาธุสาธุปู
เจ็ด
เอ้ยเท่าใดลูกหลานก็เอาดอกปูก็ได้กินในท่านแล้วก็
ขอมาขอมาทางนี้ห้าล้างอย่าพูดห้าล้าง
ยายปูห้าล้านห้าล้าน
ตรงๆเนี่ยว่าที่
สาธุสาธุ
เพิ่นให้ได้เด้
ไปเลยเด้นี่
บอกยังเห็นลูกหลานบอก
ขอมาทองอ้วกออกมาแล้วผมเปิดทองได้แล้ว
ปูลูกหลานปึกผู้ใดบอกมาตรงๆเลย
โตเลย
ให้ปากมาเป็นตรงๆเลย
เป็นตัวสามตัวปู
เจ็ดหนึ่งห้า
ค่ะเจ็ดหนึ่งห้าค่ะ สาธุสาธุ
เข้าใจแล้วค่ะ
เจ็ดหนึ่ง
ซ้ำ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 
กันยาวนะปูเนาะ
แมนบ่ค่ะแมนบ่ค่ะชัดเจนบ่ค่ะ
ซ้ำอีกแน่
ย้ำใหม่เบิ้ง
ย้ำค่ะย้ำปู
ย้ำเบิ้งปูเจ้าค่ะ
ย้ำค่ะ
ลูกให้หลานอีก
ย้ำให้ลูกให้หลานเบิ้ง
เลขล่างค่ะ
ขายขายกุญแจเอาเปิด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 
เอาสองตัวล่างค่ะปู่สองตัวล่างค่ะ
สาธุสาธุปู
ปู่ขาสองตัวล่างเจ้าค่ะ
สามตัวแม่นแน่นอนบ่ปูสามตัวแน่นอนบ่
อย่าพูดขอสองตัวล่าง
เอายายพูดขอสองตัวค่ะ
สองตัวน้ำไหนบอกมาไขปากมาพูดเลยบอกลูกบอกหลานเลย
ปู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 
โอ้ยทองโอ้ยเยอะแยะไปหมดแล้วนี่
โอ้ยแบ่งให้ลูกหลานไปใช้หน่อยค่ะปู่ค่ะ
หลานไปใส่แน่เจ้าค่ะ
เอาเอาขายขายให้ลูกหลานไปใช้หน่อยนะคะ
พวกพวกเรือมึงสองมือพวกเรือไม่พอใช้หรอก
โอ้ยไม่พอแล้วสองหมื่นเนาะ
ทีนี้อ้วกเปิดกรุงเทพหมดแล้ว
เนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้วสาธุสาธุ
ปูย้ำให้ลูกให้หลานนี่เด้อสามตัวลูกหลาน
นี่แหละ
ย้ำย้ำย้ำอีกสามเทื่อ
เจ็ดหนึ่งห้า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 
สาธุสาธุสาธุสองตัวล่างค่ะปู่สองตัวล่างค่ะ ให้ยายพูนหน่อยค่ะ
ได้บนแล้ววันนี้ลูกหลานนี่มา
อยากได้ล่างไหน
เอายายพูนอยากได้ล่างสองตัวค่ะปู่
เออเพื่อ
สี่เก้าหนึ่งเก้าเลยแหละ เอาสี่เก้า
เอาตัว
เอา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 ชัดๆค่ะ เอาชัด
เอาเอาชัดๆเอาต้น
เอาบอกมา
เอาขุมเดียวเลยสิ
ๆเอาขุมเดียวค่ะ
ขุมเดียวได้เลขล่าง
เอาสี่เก้า
สี่เก้า
เจ็ดหนึ่งห้าอ้วกเปิดหมดแล้วอ้วกเปิดแกหมดแล้ว
สาธุสาธุสาธุ
ปูปูปูจังได
มองแล้วพระอาจารย์
นิมนต์ลงบ่ค่อยพ่อใหญ่ด้วย
เพิ่นบอกละปู
ปู่คะคุณบอกล่ะค่ะ
บอกแล้วย้ำแล้ว
ย้ำแล้ว
ขึ้นล่างเร็วขึ้นล่างเร็วดึงพุทโธ
ดึงล่างเลย
ขึ้นล่างขึ้นล่าง
คืนล่างคืนล่างคืนล่างเด้อปู่ขาสิเอาพ่อต้อมเมื่อบ้านเด้อบัดนี้เด้อพ่อต้อมกลับเมื่อบ้านเด้อ คืนล่างเด้อค่ะคืนล่างไปโต๊ะเพิ่นแน่
พุทโธพุทโธพุทโธ
พุทโธพุทโธพุทโธเอานะพ่อใหญ่กอด
สารน้ำนี่ขวดน้ำเล่านะหัน
เอาน้ำมาเปิดน้ำ
ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เรากินจังหน่อยก็เย็นเย็น
นี่นี่ตัวของเอาไปของคน
เอาเอาออกไปก่อนมา มาพี่
พัดพัด
ก็เมืองก่อน
รีบเลี้ยงนาก็จะกิน
ล้างนาก่อน
ใจเย็นค่อยขึ้นทีละหน่อย
เออมันมันสิสำลักนะ
ให้ตะกอดเจ็ดล้าน ให้แม่แมวหนึ่งล้าน ให้ยายปูนห้าล้าน รวมแล้ว
นั่งนั่ง
เราผู้นำที่
น้ำกันน้
น้ำพุ่นพุ่นน้ำเนี่ยเขาเอาไปพุ่น
เอาไฟที่
ไปก็ได้ได้เงินเอาไว้นี่ให้พี่ต้อมเนี่ย
ให้ละมาปิดเนียนแท้
มาสิเปิดให้
นี่มีดนะได้อยู่บ่
อืมเอาใช่
ตั้งไว้บุญไอ้เฮ็ดบุญอันอันแรกเลย
โอ้ขนมปัง
ผู้ใดสื่อกับว่าคือพอเทื่องสื่อ
บ่
เจาะจง
โอ้ยกระลูกใส่เพิ่นเนาะ
ให้กับบ่เอา
ใส่เพิ่นเนาะสิได้ซื้อบ่
แต่ว่าเจ้าของน่ะนะมักก้อยแห้งใหญ่กอด
บ่
คันว่ารับตัวนี้แล้วว่าบ่กินคือบ่กินก็ได้ว่าคือสิเอาเอาต้นเป็นอันนี้เลยนะ
เอาเขามีสัจจะได้
แนวแนวเจ้าของที่มักอยู่เออ
ป่า
บ่มีไผ
ไผมาได้กิน
เออ
แบก
ไงเออ
แจกลูกเดียวนั่นนะ
ก็ถือว่าอิ่มน้ำบุญอิ่มบุญเออเออ
ป้านี่แจกอีหลีเสื้อผ้าแจก
ครับผมท่านผู้ชม
แจกหลายอีก
พอเทื่องคิดว่าลุงต่อมจะลงแต่อยู่สวนยางอย่างเดียวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะปรากฏว่าปู่ไพพาลุงต่อมมาหาปู่เจกอยู่ที่ศาลอีกครั้งหนึ่งครับผมกับปรากฏว่ามาลงอยู่ที่ศาลอีกครับผมมาลงอยู่ที่ศาลอีก แต่ว่าตัวเลขจะบ่คือกันครับผมที่อยู่ศาลกับอยู่ป่ายางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งอยู่ศาลนี่จะเป็นตัวเลขอีกชุดหนึ่งครับผม ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะถึงว่าตัวเลขจะบ่คือกัน แต่ว่า ตัวเลขมันก็บ่แตกต่างกันหลายครับผมท่านผู้ชมบ่แตกต่างกันหลาย ซึ่งตัวเลขก็เห็นอยู่บ่อยๆครับผมตัวเลขที่ปู่เจกเพิ่นให้อยู่ที่หน้าศาล เดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ตัวที่เพิ่นบอกก็คือเจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้าครับล่างสี่เก้า แต่ว่า อาจารย์ต้อมเพิ่นก็บอกมาอยู่ช่วงหนึ่งครับว่าหนึ่งเก้าครับผมหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแต่ว่าเว้าเต็มๆมาแล้วเพิ่นก็คือว่าสองตัวล่างก็เป็นสี่เก้านะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ครับจะเป็นตัวเลขที่สองชุดมาร่วมกันครับผมตัวเลขตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแปดเก้าหนึ่งนี่จะเป็นหนึ่งเก้านี่จะเป็นเลขที่ว่าลงอยู่ป่าสวนยางครับอยู่ข้างบนเนาะอยู่ที่เถียงหน้าของลุงต้อมครับผม แต่ว่าตัวนี้จะมาลงอยู่ที่หน้าศาลอากงสองเก้าหรือว่าเลขหรือว่าศาลปู่เจกนี่แหละครับก็ได้เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้ากับสี่เก้าบ่หลายครับบ่หลายท่านผู้ชมถึงเจ็ดหนึ่งห้านี่สี่เก้านี่ก็เป็นเลขที่ว่าลุงต้อมเพิ่น มีความฝันอยู่แล้วครับผมเป็นความฝันของเพิ่นเนาะเป็นความฝันลุงต้อมเองอยู่แล้วครับผม
บ่ค่อยให้เพียนได้
บอก
เออแต่ก็ไม่เห็นแบบเป็น
บอกเขาตัวตะกี้เปะเปะเปะ
พิจารณาเบิ่งเอาเองครับชอบกับจัดคัดกับพานเนาะครับให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไกลท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ เพราะว่าจะบ่ว่าจะเป็นชุดแปดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหรือว่าเจ็ดหนึ่งห้าสี่เก้าก็เป็นให้แค่เป็นแนวทางครับผมแนวทางของงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมแต่ว่า บอกตามตรงกะเป็นที่ลุงต้อมลงขอนำปู่เจกแต่ว่าอยู่ข้างบนพอเที่ยงกับบ่ฮู้ว่าเป็น ปู่ย่าตายายหรือว่าปู่เจกไปลงลุงต้อมครับแต่ว่าอยู่นี่ลุงต้อมบอกว่าเป็นอากงสองเก่าปู่เจกครับผม ก็คือเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าสี่เก้า แปดเก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะบ่หลายครับบ่หลายครับ เลขเจ็ดหนึ่งห้านี่เห็นหลายเนาะป่าเนาะ
แม่น
เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งพวกหนึ่งเก้าอย่างสี่เลขจะมีหลักหนึ่งตลอดเลยช่วงนี้
เจ็ด
งวดนี้
จ้า แล้วก็ไปด้วยกันนี่แหละ
อาจจะมาออกของปู่เจกสามตัวก็ได้เดิวันนี้นี่
ไปลูกเดี๋ยว
จุกแล้ว
เจ็ดหนึ่งห้าเอาเลย
ไป
ครับผมเนาะท่านผู้ชม
เก็บมันไปวัด
ก็หลายคนหลายท่านคงจะถูกอกถูกใจบ่หลายก็หน่อยเนาะครับเนาะตัวเลขที่ขอนำเอาของสองเก่าหรือว่าปู่เจกนี่ครับก็ เอาไปพิจารณาเบิ้งครับผมเอาพิจารณาเบิ้งเพราะว่าตัวเลขมันก็สวยงามอยู่ครับบ่ว่าจะเป็นแปดเก้าหนึ่งหรือหนึ่งเก้าหรือว่าเจ็ดหนึ่งห้าสี่เก้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีเด้อครับคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวปู่ไพบอกว่าสิพาไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผมเดี๋ยวเราไปถาเบิ่งอยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ว่าจะได้ตัวใดเพราะว่าตรงหันมีหลายคนหลายท่านที่เพิ่นมีมีมีร่างอยู่นำจังซี่นะครับเพิ่นจะท่วงว่าอยู่หัน
น้ำกับถูกก็
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีสิ่งลี้ลับอยู่หันที่ว่าเฮี้ยนแห้งครับอยู่หันเนาะเดี๋ยวเจอกันอยู่ทักคนครับผมไปละครับ
เทียน